สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มีเกมบวกเลขง่ายๆ พร้อมกันหรือยังคะ เรามาเริ่มกันเลย คำตอบคือ 4 คำตอบคือ 7 คำตอบคือ 6 คำตอบคือ 8 คำตอบคือ 6 คำตอบคือ 10 คำตอบคือ 9 คำตอบคือ 8 คำตอบคือ 9 คำตอบคือ 10 น้องๆ เป็นไงบ้างคะ ทำกันได้ไหมเอ่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ